ภารกิจของต่อไปก็คือ
ครับก็จะเป็นถีบกระดานเลนแข่งกันนะครับ อ่าเราจะ
ทีมกระดานเลนนะฮะ
ครับผม
ยังไงครับ
เดี๋ยวเราจะลงไปที่กระดานนะครับ ลักษณะนะครับการถีบเนี่ยเราจะใช้เข่านะครับ
ค่ะ
ครับ
วางไปบนฟองน้ำบนกระดานนะครับแล้วก็ใช้เท้าข้างที่เราถนัด
อ๋อ
ข้างที่เราถนัด
นะครับถีบกระดานให้แล่นตรงไป
อ๋
นะครับ
อ๋อแล้วก็เล่นไปเลยเรื่อย
อ
ใช่ครับเส้นชัยอยู่ด้านหน้าครับจะมีธงอยู่
นี่คือ วิธีการเล่นกติกาคือ
ครับผมก็ถีบไปนะครับใครไปเก็บธงได้ก่อนก็เป็นผู้ชนะไป
ฮะ โอ้พี่ธงปากใกล้มากเลยนะ
นะครับ
ๆโอ้ตอนแรกกะว่าจะไปบ้านหลังนู้นเลยนะน่ะ โอ้ยตาย
เดี๋ยว เดี๋ยวลองเซิร์ฟๆดูก่อนก็ได้ครับแล้วถ้าไม่ไหวแล้วก็ไงก็ว่ากัน
อ๋อ
ไม่รู้ว่าพอลงไปปุ๊บขานี่จะติดอยู่ในเลนหรือเปล่าไปไม่ได้อะดิ
อย่าว่าแต่ขาเลยพี่เอผมกลัวเราลงไปเนี่ยมันไปทั้งครึ่งเลยเนี่ย
โอ้นั่นน่ะสิ
หน้าอกเลยยิ่งตัวเล็กๆกันอยู่เลย
อะ
และก็แล้วไปนี่ถ้าเกิดว่าได้ขึ้นมานี่ได้อะไรครับ
เอาละ เออ
อ่า ครับผู้ชนะนะครับก็จะได้เครื่องสมุนไพรนะครับเพื่อไปประกอบอาหาร
โอ้แข่งแต่ละอย่างแต่กระจุกจิก
นะครับ อ่าก็จะเป็นอ่าเป็นพริกนะครับใบมะกรูดข่าตะไคร้ต่าง
อ๋อ
โอ้ พี่ไม่ค่อยอยากได้อันนี้เท่าไหร่หรอกนะอะพี่พี่ก็พูดตรงๆอ่ะ
พี่พี่ไม่เอา
พี่ก็จะเอาเท้าสะกิดสะกิด
คือภารกิจอ่ะมันจะหมดแล้วนะพี่พี่ไปเอานี้แล้วเผื่อพี่ได้อะไรมาสมมติพี่ได้ปูสดๆมาอย่างเงี้ยพี่ดูพี่ไม่มีเครื่องปรุงพี่กินอย่างนั้นเลยเหรอ
เลนใช่เลนเนี่ย เหรอ ก็พี่ก็ย่างกินเอาอ่ะ
ห้ามมีเตาดิไม่ได้แข่งเอาเตาอ่ะดิ
เอาเหรอมีมีเตาให้ไหม
เออ
ๆอ๋อ ไม่มีครับ
อ้าว
อืม
ก็กินดิบๆเอาก็ได้หอยแครงอ่ะ
พูดแล้วนะ
เอาเหรอ เอานะ เอาพี่ตอนนี้หนูพร้อมแล้วหนูว่าเดี๋ยวหนูเอาอะไรนะพริกขิงข่าตะไคร้อะไรนี่มาก่อนดีกว่าเพราะว่าดูท่าทางเลยเดี๋ยวจะได้กินหอยดิบๆใกล้จะตายเนี่ยเนี่ยวิ่งสามก้าวก็ถึงแล้วอะ
ครับผม อืมครับผม
อืม
ลบหลู่อะนะ
อืม
ระดับพวกเรานู่นออกทะเล
อืม
ไม่ไม่พูดอะไรสักคำเลย
กลัวพูดแล้ว
มันไม่ได้เหรอ
หน้าแตกไม่ไม่กลัวกลัวกลัวไม่ตอนเนี้ยใจนี่กลัวเลย
โอ้ยพี่ กลัวอะไร
กลัวกลัวกลัวเลน เลนมันดูด
กลัวทำไม ช่างมันดีให้มันดูดไปดิ
อ๋อเหรอ
เออพี่ไม่กลัวเลยนะ เพราะว่าพี่เตรียมใจไว้แล้ว
ว่า
ว่ายังไงก็คงโดนดูดโอเคปะ
โอเคไป
ไปแล้วดีกว่าคิดซะว่ามาร์คผิว
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับ
พาไปเลยค่ะ
ไป
ลุยเลยครับพร้อมไหมครับ
เอายังพร้อมครับ
พร้อมหนึ่งสองสามไปครับ
เอ้ย
ยังไง พี่มันไม่ไป
ออกออกแรงนะครับออกแรงหน่อย ถีบไปเลย ยกขาขึ้นครับไป
เอาไปแล้วพี่
ทำไมไม่ไปอ่ะ
พี่ทำไมมันไปซ้ายไปขวาวะ เนี่ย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 หาเสาตลอดเลย
ครับใช้มือบังคับกระดานให้ให้ตรงไหมครับ
อ่ะพี่ไปแล้วอ่ะ เฮ้ยได้แล้ว
พูดภาษา